เป็นมีดพับจะฉีกให้เด็ก อยากจะฉีกให้เด็กฝรั่งดูซะหน่อยไม่ไหวเลยแกะ
Staring at herself in the mirror on the restroom door.
สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า
Voices in her head that mirror what she's heard before.
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตอนนี้มามาอยู่ที่ระยอง แล้วก็บริเวณด้านหน้ามัมนี่ก็คือทุเรียนพันธุ์
All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war.
กระดุม นะคะ อันนี้คือกระดุม เพราะ ฉะนั้นลูกเขาจะ กลมๆเหมือนเม็ดกระดุม นะคะ ถามว่าจับ แบบนี้เจ็บไหม เจ็บดี <laughs> เพราะมันเป็นหนามนะคะ
All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before.
มันเป็น หนามมัน เป็นหนามแต่ว่า ด้วยความที่ลูกเขาไม่ค่อย โตสักเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้น น้ำหนักเขาก็น่าจะสักประมาณ
สองกิโลกิโลครึ่งกว่าประมาณกิโลเจ็ดขีดโลแปดขีดอะไรเงี้ยรวมน้ำหนักรวมเปลือกนะ
Tears back.
เนี่ย หอมคือเมื่อเช้านี้น้องสาวทิ้งเอาไว้ให้หนึ่งลูก
Shaking
นะคะก่อนที่น้องจะออกไปที่แผงนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะแกะทุเรียนกระดุมลูกนี้กินได้อย่างไรตรงนี้นะคะม่ำจะมาเริ่มแกะที่พูนี้เพราะพูนี้มันปูดที่สุดแหละนะคะพูนี้มันปูดที่สุดเมื่อกี้เอามีดลองจิ้มลงไปนิดนึงเอ่อคิดว่าไม่น่าจะยากแล้วแหละเพราะว่าเปลือกมันจะนิ่มแหละเดี๋ยวดูก่อนรอยที่กรีดเมื่อกี้อยู่ไหนเอ่ยรอยที่กรีดเมื่อกี้โอเคไม่เป็นไรกรีดใหม่ก็ได้อ่ะเจอรอยเก่าแล้วนะคะไม่น่าจะยากเพราะว่า เปลือก
Staring at herself in the mirror on the restroom door.
เปลือกเขา โอเคแล้วเปลือกเขาอ่อน แล้ว เดี๋ยวขอใช้ผ้านิดนึงเห็นไหมนี่คือวิธีของ
Voices in her head that mirror what she's heard before.
คนชาวสวน ตั้งแต่สมัยที่มั่มยังเด็กๆนะคะก็จะเห็น วิธีการไม่ใส่ถุงมือก็ใช้ผ้านะคะแล้วก็กรีดลงมา
They never seem to leave her head and tend to keep her mind at war.
กรีดลงมาให้ถึงตรงนี้ นะ ขอดูเนื้อนิดนึง
All the things I said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before.
ก็ วิธีการที่ชาวสวนเขา จะดูเนื้อนะคะ ง่ายๆ ก็คือทำให้มันเป็นสามเหลี่ยม
She tries to hold her tears back.
เจาะให้มันเป็นสามเหลี่ยม
Mm. Her hands are shaking and her palms
พอดีมัน จิ้มแรงลงไปนิดนึงเปลือกมันเลยเข้าไปข้างในนะคะแต่เขาจะเจาะนี่เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะเป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมเป็นรูเป็นรูสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้อันนี้มันเจาะเล็กไปมันก็จะทำให้มองเห็นเนื้อข้างในแต่มันเจาะเล็กไปมันก็เลยมองไม่เห็นนะคะอันนี้มันเจาะเดี๋ยวนะรูอยู่ไหนวะ <laughs> นี่รูอยู่นี้นะคะอยู่ตรงนิ้วเนี่ยเห็นไหมต้องแทนแต่มันจะไม่เห็นเนื้อเพราะมันเจาะเล็กไปมันต้องเจาะเพิ่มใหญ่นิดนึงนี่เห็นไหมเราจะเห็นแล้วว่าเนื้อข้างในจะเป็นสีเหลืองสวยเลยนะคะ
On the restroom door.
มากนี่ค่ะนี่เนื้อกระดุมแต่อันนี้มันจะงอมไปนิดนึงแหละเพราะฉะนั้นมันก็จะออกเละแต่ส่วนใหญ่แล้วกระดุมเนี่ยมันสุกแล้วมันก็จะค่อนข้างงอมออกจะงอมๆเนาะแต่ปกติแล้วมั่มเป็นคนชอบกินเนื้อห่าม
Never seem to leave her
แต่ว่าอันนี้น้องมันทิ้งเอาไว้ให้ก็น่าจะลูกนี้จะสุกที่สุดแล้วแหละก็
hold her back, they
จะได้กินลูกนี้
inside of all the times when she's been
นี่มันก็จะกรีดตรงไส้แกนของมัน
Her eyes are swollen
แล้วก็จะเริ่มงัดมันออกมา
tears
ทีนี้จริงๆต้องใช้ไม้ไอ้มีดที่แข็งกว่านี้นะคะเพราะว่ามีดอันนี้จะเป็นมีดที่ใช้สำหรับทุเรียนที่แบบว่าแก่มากแล้วจริงๆนี่มันแงะนิดเดียวเองนะเนี่ยก็คือสไตล์นี้เลยนะได้ เห็นไหมคะ ได้มาแล้ว ทำตรงนี้ต่อให้มันหลุดออกมาข้างนอกนิดนึงก่อน ได้ทุเรียนกระดุมเนื้อสีสวยออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้มันจะเอาอีกพูนึงออกมาก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยใช้การฉีกเอา
Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem
ไม่เสียแรงที่อยู่สวนมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ สมัยเด็กๆที่เอาโดนเอามาปล่อยให้อยู่ที่ระยอง ตั้งแต่ก่อนเข้าเข้าเรียนประถม พอถึงเวลาเรียนประถมก็มีที่บ้านพี่เขาก็มารับกลับไปอยู่กรุงเทพ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้มาอีกเลย จนกระทั่งอยู่ประมาณว่ามัธยมก็คือ คือได้มาแหละได้มาแม่พามา ก็ยังมาอยู่นั่นแหละแม่พามาตอนปิดเทอมมาหาป้ามาหาน้า ทีเนี้ยก็พอตอนโตสักอยู่มัธยมละก็พอดีพี่ชายลูกป้าเขาสอบช่างทหารเรือได้ เขาก็เข้าไปอยู่ในกรุงเทพ แล้วเวลาปิดเทอมมัมก็จะมากับเขานะคะ ก็มาอยู่ที่ระยอง มาอยู่ที่บ้านน้าบ้าง มาอยู่ที่บ้านป้าบ้าง ถ้าอยู่ที่บ้านป้าก็ไม่ได้ออกไปไหน ก็อยู่อยู่แต่ในสวน แต่ถ้ามันอยู่ที่บ้านน้าเนี่ย ก็ยังจะได้แบบว่าช่วยน้าออกไปโยนทุเรียนบ้างไปอะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็แบบได้เห็นว่าเขาฉีกยังไงเขาอะไรยังไง ก็จะพอมีความเป็นอยู่บ้าง ดูอันนี้มันค่อนข้างที่จะค่อนข้างเละแหละนะ เดี๋ยวมันจะฉีกออกมาให้ดูก่อนนะ เอาละขอใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งในการแงะมันออกมา แล้วเดี๋ยวเราจะมากินทุเรียนอร่อยๆกัน ทุกคนคะ สังเกตค่ะ ตรงข้างล่างเนี่ยเมื่อกี้มันแค่แงะขึ้นมานิดนึง นี่นะคะพลูมันปริเลยนะคะ นี่พลูมันปริเป็นรอย ออกมาแบบนี้เลย แปลว่าทุเรียนลูกนี้นี่ค่อนข้างจะสุกพอสมควร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเห็นไหมข้างหน้าเมื่อกี้ที่มั่มทำไว้ ก็คืออันนี้ที่ผ่ารอยแรกใช่ไหม แล้วก็เมื่อกี้มากรีดตรงนี้อีกนิดนึง เพื่อที่จะเอากลีบอันนี้ออก แต่ว่าพอลองแยกมัน พอลองแยกมันแบบนี้ พอลองแยกมันแบบนี้ใช่ไหม ข้างล่างอะค่ะ เห็นนะ ข้างล่างเนี่ยเห็นไหม มันก็แยกออก เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะฉีกทุเรียนออกมาได้แบบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะได้เห็นทุเรียนสวยๆแบบนี้ น่ากินมากนะคะ น่ากินมาก นี่ก็เป็นวิธีแบบว่าง่ายมากในการที่จะแกะทุเรียนนะคะ ไม่ใช่เรื่องยากถ้ามีเทคนิคนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ
Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things I said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before.
เขา บอกนะคะหมดไปแล้วค่ะ นะคะ ทั้งหมด นี่ อันนี้อันนี้คือหลักฐานนะ ว่าอันนี้มีสอง สอง ภูนะคะ
Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back.
สองภูก็เท่ากับว่าอันนี้คือฝั่งหนึ่งนะก็เท่ากับกินไปทั้งหมด
Mm.
สี่ภู สี่ภูมีทั้งหมดกี่เม็ดเดี๋ยว
Her hands are shaking and her palms are sweating as she said,
ก่อนนะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดแปดเม็ดอวบอวบแล้วก็สามเม็ด สองเม็ดรีสองเม็ดรีบก็สิบเม็ดแล้วค่ะตรงนี้นะคะหมดไปแล้วแต่ว่ายังมีตรงนี้อยู่อีกนะ ตรงนี้ยังมีอีกหนึ่งภูก็น่าจะสักถ้าเม็ดเล็กถ้าถ้าถ้าเป็นเม็ดใหญ่เท่ากับเท่ากับเอ่อหมอนทองเนี่ยตรงนี้ก็จะได้หนึ่งเม็ดใหญ่ๆใหญ่แต่ไม่ได้ใหญ่มากนะเพราะว่าอันนี้เป็นลูกเล็กแต่อันนี้ไม่ใช่หมอนทองเพราะฉะนั้นเขาก็จะประมาณแค่นี้นิดเดียวนะคะแต่ถ้าเกิดเขามีสองเม็ดข้างในเขาก็จะแบบแบ่งกันอย่างละจึ้งหนึ่งอันนี้หนึ่งภูนะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ยังมีอีกสองภูก็คือตรงนี้อีกหนึ่งภูแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งภูนะคะเดี๋ยววันนี้มันก็จะ กินต่อนะคะ ไหนๆมาถึงระยองกินให้สมใจ
Staring at herself in the mirror on the restroom door.
แต่ต้องบอกก่อนว่า อ่าลูกเนี้ย ที่น้องสาวทิ้งไว้ให้เนี่ยนะคะก็ไม่ใช่ทุเรียนที่สวนเพราะว่าที่ที่สวน เนี่ยตอนนี้ตัดไป ขายเกือบหมดแล้วนะคะก็จะเหลือรุ่นสุดท้ายที่ตอนนี้กำลังยังไม่แก่นะคะแต่อันเนี้ยเป็นทุเรียนที่น้องเขาซื้อมาแล้วก็ แล้วก็คือคือน้องเขาเป็นคนขายทุเรียนอยู่แล้วแหละแต่ว่าคือซื้ออีกเจ้าหนึ่งเพื่อที่จะเอาไป ให้กับญาติเขาด้วยก็เลยมาเช้าเอามาเช้าก็เลยหยิบออกมาให้มั่มหนึ่งลูกนะคะเนี่ย พันกระดุมนะคะตอนนี้พันกระดุม จริงๆที่นี่จะมีก้านยาวไม่รู้ว่าวันนี้น้องที่อยู่อีกสวนหนึ่งอ่ะเมื่อวานบอกน้องแล้วว่าให้เอามาให้ด้วยไม่แน่ใจว่าน้องจะเอา เอาก้านยาวหรือว่าเอาหมอนมาให้นะคะเดี๋ยวต้องรอดูตอนเย็นนี้ อันนี้ก็บอกให้รู้ว่าเช้านี้ก็ฟาดเรียบไปแล้วนะคะพร้อมกับมังคุดหนึ่งลูกนะคะตอนนี้มังคุดที่สวนเห็นน้าสะใภ้บอกเมื่อกี้ว่าอันที่สุกๆแล้วมันเก็บไม่ทันเพราะว่าน้าแกตอนนี้อยู่คนเดียวเพราะน้าชายเสียไปแล้วใช่ไหมแกเก็บไม่ทันเมื่ออาจจะแบบปล่อยทิ้งเดี๋ยวสักพักเพราะวันวันนี้เนี่ยตั้งแต่เช้ามานะตั้งแต่ตื่นขึ้นมาทำกับข้าวให้น้าแล้วอะ ฝนมันก็คือมาแล้วก็หายไปแล้วก็มาแล้วก็หายคือมามาหยุดหยุดมาสลับแดดฝนสลับแดดนะคะวันนี้ก็เลยเดี๋ยวดูว่ามั่มเนี่ยจะเข้าไปในสวนเข้าไปดูว่ามังคุดกับทุเรียน ตอนนี้เป็นยังไงถ้าเจอทุเรียนอ่าเจอมังคุดที่มันลูกที่พอจะเก็บได้แล้วหรือหรือหรือว่าสอยได้ก็อาจจะสอยให้ดูสอยมากินแต่เท่าที่เห็นหลังบ้านมีอยู่ต้นหนึ่งตอนนี้ลูกยังเขียวอยู่เลยนะก็เดี๋ยวไปตามคลิปต่อไปกันแล้วเดี๋ยวมากินทุเรียนกันต่อ กลิ่นหอมอร่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีฉีกทุเรียนกันต่อนะ อันนี้พูเดียว ง่ายมาก เพราะเนื่องจากว่า กระดุมลูกนี้มันค่อนข้างจะงอมแล้ว นั้นเวลาที่ฉีกก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะ ก็คือแค่เอามือเนี่ย มือนะคะ เอาฝ่ามือตรงเนี้ย กดลงไปตรงนี้ อึ๊บ เรียบร้อย เห็นไหมคะ นี่สองเม็ด ได้มาสองเม็ดค่ะ สองเม็ด สองเม็ดเล็กๆ นะคะ ได้มาสองเม็ด เดี๋ยวก็จะเรียบร้อยมั่ม แล้วก็ อีกหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งก็ใช้วิธีเดียวกันนั่นแหละ แต่อันนี้จะมีสองภู ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูก็ได้ อันนี้จะแน่นหน่อย เห็นไหม เห็นข้างล่างตรงนี้ไหมคะ ข้างล่างตรงนี้มันก็จะปริ พอเรากดน้ำหนักลงไปมันก็จะปริขึ้น เห็นไหม ตรงนี้มันปริขึ้น ไอ้หนึ่ง ตรงเนี้ยข้างล่างก้นมันปริขึ้นหนึ่งภู และอีกหนึ่งภูเนี่ยมันปริจากทางด้านบน ถ้าเกิดว่าเราใช้แรงกดเยอะๆไปเนี่ย พออันนี้มันออกใช่ไหม อ่ะ อันนี้ออกแล้ว อ่ะ อันนี้ออกแล้ว อันนี้มันก็คือยังไม่ออกแต่ว่าก็ง่ายขึ้นเพราะว่าข้างบนเห็น เห็นรอยเห็นไหม เห็นรอยขาวๆของเขาไหมเนี่ย มันเป็นร่อง เห็น เห็นรอยร่องเขาไหม เนี่ย ที่ปริอย่างเงี้ย ที่ดึงมาแล้วปริเห็นไหม เห็นไหม เวลา การถ่ายน้ำหนักลงไปเพื่อเป็นการกด แต่ถ้าปิดไปก็จะมิดอย่างเงี้ยไหม ถ้าเรากดลงไปอีก มันก็จะฉีกอีก อันนี้ อันนี้มันจะฉีกจากด้านหลัง มันก็จะเนี่ยเห็นไหม ฉีกออกมา อ่า หาที่โดนหนามตำ หาที่โดนหนามตำก็เนี่ยค่ะ นี่ก็คือวิธีการฉีกทุเรียนแบบง่ายๆ วิธีที่ใช้มากันตั้งแต่สมัยที่มั่มยังเป็นเด็กจนเดี๋ยวนี้มั่มก็คือยังติดที่การใช้วิธีนี้อยู่ แต่ถามว่าถ้ามัน ถ้ามันหัก อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยอีกหนึ่งตัวนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้เราจะเห็นพ่อค้าแม่ค้าหลายคนเนี่ยจะพกมีดใช่ไหมคะ แล้วก็กรีดเลย ก็จะไม่ค่อยใช้วิธีนี้แล้วอาจจะกรีดแล้วก็แบะออกมาบีฉีก เอามีดกรีดคมลงไปที่ตรงตรงบริเวณเนื้อบนภูเนี่ยนะ ตรงเปลือกด้านบริเวณด้านบนเนี่ยนะคะ แล้วมันก็จะเข้าเนื้อนิดนึง เพราะเวลาที่เราไปซื้อที่ตลาดหรือซื้อที่แม่ค้า เราจะเห็นว่าเนื้อทุเรียนเนี่ยมันจะมีรอยมีดกรีดลงไปด้วย เพราะว่าเขาเจาะลงไปจนถึงเนื้อทุเรียนที่เนี้ยวิธีที่มั่มใช้คือวิธีการบีเนี่ยมันดีอย่างไร มันดีอย่างนึงคือเราจะไม่มีรอย เพราะเราจะได้เนื้อเนื้อเม็ดทุเรียนเนี่ยที่ออกมาเนี่ยจะสวยจะไม่มีรอยกรีดของมีดอยู่ข้างหลังตรงด้านนี้ถูกไหมอ่าแต่วิธีนี้คนเขาก็จะไม่ค่อยนิยมทำกันแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร ใครจะทำด้วยวิธีไหนก็แล้ว แต่เพราะว่าเทคนิคของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันถูกไหมแต่ว่ามันก็ต้องดูว่าเขาต้องการความรวดเร็วขนาดไหนเขาอะไรยังไง ซึ่ง นานาทัศนะละกันนะ เอาล่ะวันนี้มั่มแค่นี้ก่อนละกัน แล้วก็เดี๋ยวมั่มจะกินตรงหน้ามั่มที่อยู่ตรงเนี้ยให้หมด แล้วก็อันนี้คือ เม็ดของมันที่กินหมดไปแล้วนะ มั่มจะเก็บเม็ดเนี้ยไปเพาะที่บ้าน มันจะเป็นพันกระดุม คือเพาะขึ้นอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่ามั่มจะมีพื้นที่ที่บ้านเนี่ยปลูกได้หรือเปล่า เพราะทุเรียนต้นหนึ่งเนี่ยนะคะ ใช้พื้นที่ก็ประมาณ สิบคูณสิบเมตรอะถ้าเกิดสมมติว่าต้นมันโตมันใหญ่เต็มที่ใช่ไหมสิบคูณสิบเมตรอะตีเข้าไปเลยแล้วถ้ามันต้นแบบผ่านมายี่สิบปีต้นละสามสิบปีเนี่ยมันก็จะทั้งใหญ่ทั้งสูงนะคะงั้นที่บ้านมั่มไม่มีที่แน่แต่มั่มจะไปลองปลูกโดยใช้วิธีถังก็คือควบคุมไม่ให้มันเอ่อ ไม่ให้มันโตมากแต่อยากจะรู้ว่าถ้าควบคุมไม่ให้มันโตมากแล้วมันจะออกลูก ออกผลทุเรียนมาให้มั่มได้กินหรือเปล่าไว้ค่อยติดตามกันในอนาคตนะว่าจะเป็นกันยังไง เดี๋ยวขออนุญาตไป กินทุเรียนก่อนนะจ๊ะ